ละแฟนจ้าแฟน หมอลำดีมาแล้วเสียงแฟนแฟนมาถามข่าวว่าเด้นอ ถามเรื่องราวบักอายที่เคยได้ผ่านมา นำใจแฟนนี่ท้อฟ้า นอท้อฟ้ายังจำเจออยู่คือเดิม ยังคอยเติมแรงใจสวรรค์บ่ลืมสิ้น คือฝนลิ้นใส่ดินแห้งลิ้นแห้งแห้งก็เปียกซุ่ม คือน้ำใจเด้อพี่น้องมาเชียร์ แม่นบ่ลืมดอกเด้แฟนโอ้ยโอ้ยโอ้ยในวันนี้ สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง <laughs> ข้าพเจ้าเอง ก็มีนามอยู่แล้วว่า ยศสวิมล ปกครองเมืองยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์ อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียว เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมากคิดไป คิดตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนหอดเท่ามือนี้ยังปวดหัวบ่เศร้าอยู่พี่น้อง
จันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพิยศสวิมลเพคะ
ถวายบังคมเพคะพระองค์
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพีเสด็จพีเพคะ เสด็จพีสิมามัวคิดไปคิดมากังวลจิตกังวลใจให้ยากกันให้ยังเพคะในเมื่อสิ่งเสด็จพีตัดสินพระทัยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่นแล้วเพคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วเพคะ ท่านโหรหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
อืม
ว่ามเหสีจันเทวีก็หรือน้อยหอยสังของมันนะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะเพคะ
ท่านหนหน้าสกอตนี่นะ
แม่นแล้วเพคะ
อืม
หน้าสกอตหน้าสแกตยังกระซังเพคะอยู่ดีเพคะ เด็ดบีเพคะ ถ้าเกิดในพวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปนะ จันทากลัวแล้วกันเพคะเด็ดพี
กลัวอย่างไรจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเขาน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่เล่ามันจำไปแล้วเพคะเด็ดพี
ใจเย็นๆใจเย็นๆจันทา
เย็นบ่ไหวนะเพคะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ขอได้ชาพระองค์
ๆอืม
สิ่งที่พระองค์เฮ็ดลงไปนะพระเองพระองค์เฮ็ดถึกแล้วเพคะนี่แหละเพิ่นว่าตัดไฟตัดต้นลมดีก็ใส่สองแม่ลูกปอเป้านั่นอารวาสทัวเมืองทัววังเพคะ
แม่นเลยเพคะ
แม่นบ่ละจัน
เพราะว่าปอเป้าสองแม่ลูกน่ะมันกินตับไตใส่พุงเราเสียหน้าอามาตย์เบิดเพคะ
น่ากลัวเหลือเกินเพคะเด็ดพี
สักมือนึงมันก็จะหวนมากินพระองค์เองเพคะ
โอ้น่าคิดน่าคิด
โหนน่ะทำนายไปมันถึกแล้วเพคะ
ท่านโหน อุ้ยท่านนี่เนาะ นังเห็ด หน้าเนียนกริบ ว่าคิดใจให้มาหัวจ่ากันเหนือหัวเลยแมันบอ
นอนรีสอร์ทพร้อมได้ไหมนี่
อะ แม่นวะ
อุ้ยเฉพาะแป้งเขานานเลยแม่วันไหนบัดไหนแทนน้องรีสอร์ท
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์ ที่ย่าแม่จันท่าเพิ่นว่ามัน มันเป็นความจริงถูกประการผู้คาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้ว
อืม
เปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนเฮสีจันทวีกับลูกหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
อีหลีเตตโนด
อยู่ไปเนี่ย
พาด
มีแต่สิเกิดเหตุ อาเพศขึ้นในภายภาคหน้าให้เสื้อผู้คาเนี่ย
เสื้อหัวนะเพคะ
ผู้คาเนี่ยแหละทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้ละ <laughs> เฮ้ย มึงหัวน้ำกูยัง
หัวหน้าสกอตกับแม่เยอะจ้ะ
กูจำมึงได้นะบอกว่านะ
เป็นอย่างอีก
เอาละเอาละเอาละ เรื่องครอบครัวพวกเจ้าไปคุยกันอยู่บ้านกันแล้วกันท่านโหน ท่านโหนทำนายไทยทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเราถือเลขสามตัวงวดสิมานี่เด้อ
อ่ะ
นาย งวดได้กับงวดนั่นเสนีว่าจุบจักเทียเลขนี่
สนมบวง
เพคะ
เมื่อนี้เรามีความภูมิใจอย่างยิ่ง
ภูมิใจยังอีกเพคะ
ที่ได้สามทหารเสือมาซอยกันงานในเวียงในวัง
ทหารมาใหม่
ใช่ล่ะ
ใบปอ
โอ้
ใบดาด
ปาด
ใบเป้า
โอ้ย
ให้พวกเจ้าตั้งใจเหตุงานเหตุการณ์ดูแลบ้านเมืองให้อย่างดีกันแล้วกันจันทา
เพคะเด็ดพี
เมื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกินพาเสด็จพี่เข้าไปพักผ่อนเถอะมืออื่นเดินทางไกล
เพคะ เพคะ
ศรีสะเกษผลไหน
อำเภอไหนเพคะ
โน่นคูน
เอานอนคุณ
ลาเพิ่นว่าลำเดือนสาม เพิ่นว่าหัวลำแรงใบสะแบงสิคู่ลน ละเดือนสี่พวงสิเริ่มต้นเดือนห้าสิจนมา ละสาวหมอลำแทบสิเป็นพวงบาขีดน้ำเพีย อยู่ทางไกล ละไปอยู่ใส่น้อชาย ละจังบ่มา น้อหา น้องละจังบ่มา น้อหา น้อ
สนมปลายว่าไม่นัดฉีดยาอยู่บนวันที่ยี่สิบสี่ไป
อย่าแร่นเพคะเดชพี่โยฮัน
จันทา แม่ท้องลูกเด้อแม่ท้องเด้อ ขอเสียงคนจากได้ผัวใหม่ได้แล้ว ระวังผัวเก่าได้เด้อล่ะ เชื่อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับขอบคุณคุณแม่สุวิมลน้ำเด้อ
น้ำตาหล่นแล้วสาวอุบลคนนี้คอยหลอกคอยท่าพี่เก่าพรรษาสิมาแห่เทีย แต่แล้วบ่เห็นเหตุให้เสียเส้นจนวิ่งเวียนยืนเบิ่งขบวนเขาแห่เทียนแล้วนั่งก้มหน้า น้ำตา มันไหล
เอาลุกขึ้นมาพี่น้องลุกขึ้นมา เฮียเฮียเฮียผู้ใดนักฟอดแสดงว่าญาติผัวเด้อ กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ส่งเสียงหน่อยล่ะ เฮียเฮีย
นัดน้องพาเข้าภาษาสิมาแห่เทียนใจอ้ายเปลี่ยนว่ามาให้ทานลองลองคนน้องบัวลำหูบังดูตัวน้องให้นั่งมองนั่งหาอ้ายบ่มีลุงสีเมืองผู้คนน้องเนืองดาดเดินเข้ามวนซื่นสดชื่นเหมือนกับทุกปีแต่น้องเหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลเปรีปวดฤดีช้ำใจในทุ่งสี
เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้
เครื่องจะแค่ในแสนเจ็บใจนี้เครื่องจะแค่แสนเจ็บใจนี้สาวอุบลละคนควายท่าพี่ละวันนี้ถูกแข้งไอ้สักแรงสักแรงนี่นัดแต่ทางเหตุให้นั่งหัวใจและสั่งไหนเนาะอายสั่งมาไล่สัญญาเปลี่ยนนะสั่งมาไล่สัญญาเปลี่ยนบ้านเพี้ยนตั้งแต่ไปใส่ไอ้บ่มาให้น้องท่าท่าอยู่คนเดียวเดียวแล้วเหลียวหาใจให้ใจโดนท้อง
จอย
ไอ้ไปใส่น้อใส่น้อจังว่าเห็นมาตัวให้น้องท่ามือเข้าภาษาแห่เทียนไอ้ลืมมานัดสัญญาที่มุนมาเปลี่ยนลืมวันแห่เทียนสาวเราที่เฝ้านัดเจออายลืมลืมสาวเมืองอุบล ลืมคนที่อายบอกหักเสมอ ลืมทุ่งสีเมืองอดีตนัดเจอลืมหมดละเด้อความหลังบนฝั่งน้ำมน
ลูกเขินเขาเชื่อว่าญาติผัว เฮ้ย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 
ซึ่งใจละคนน้องบัวมาตัวให้ใจบ่บุญอ้าวซึ่งใจละคนน้องบัวมาตัวให้ใจบ่บุญอกหักเสียรักมาดุลละอกหักเสียรักมาดุลละเสียทุนแล้วสาวอุบลเสียทุนแล้วสาวอุบ
ขอบคุณน้องจอยด้วยนะ
ล บางคนมาหลายหล่นเนื้อตอนเจ้าของหลายเนื้อมือแค่ถึงออกหักละนี่โอ้ยน้องอาพี่บ่มานี่และนาคนใจบ่เนี่ยมีบางแวหลายทางมีพลลาจะไปจนเลินละลืมน้อง แล้วลืม น้อง
สู่เขาเด้อพระเอกน้ำโชควิไลศิลป์ ช่วงนี้หากินลำบากหน่อย
จดหมายไกลสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามหงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนละที่ยังรักนางข้อความมีไม่มากมายจากใจที่ไรคนมองควรครางจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดังคนหมดหนทางวิ่งบ่อ่อนอ่อนแฟนเห็นใจ
ฟอนพี่น้องฟอน
เจ้าบ่มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายการนี้คงสั่งซ้ำก็บ่อยากมองกะคันบ่ชอบกะยองฉีกมันเลยดังพวง ดังพวงฉีกมันเลยดังพวงไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรว่ารักนางล้นใจหนึ่งเดือนละนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแน่มาสามสอง เจ๊เจ๊ เจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่สิตนแก่ขนาดทวนหากไม่นวลบ่เหมาะสิตามจองหอดเทือนละคันแม่นเบาสู่เทือนหัวอกพังดังแก๊ก ดังแก๊กหัวอกพังดังแก๊ก หากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชัยส่งขึ้นมาทั้งสามสอ
เชื่อ
งขอบคุณครับ
มาที่มานะเพชรบ้านแพงน้องฟิล์มนราเพชรเพชรบ้านแพงครับทีมงานปลาลูกคอกพี่น้อง
เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปก็ไม่มีใครเหนี่ยวรั้งพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าจะดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นท ทุกทางที่ไอ้ยอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าได้มียังจำจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานะ ขอบคุณครับ ลูกฟอนใส่กันนะครับเด้อ
บ่ต้องยามที่กองทางดอกนะบ่ต้องยามที่กองทางดอกนะกันคิดว่าเป็นละดีก็นี่ทางไอ้ก็สนใจเพราะอยากให้คนทุกข์ประโยชน์ถ้าบ่มีคนสุขบ่ว่าในทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายพี่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาไอ้คอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอา
แนวไหนมันสมใจเจ้าแนวไหนมันสมใจเจ้าเห็นเขาสีดีก็พี่สีดีก็พี่สีดีก็พี่ฮักโชดฉันนี่กามน้องบ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้ละเคยหามบ่ว่ายังเห็นภาพความหลังของคนต่างหน้า เอา ที่เธอคิดว่า สบายใจ ขอบคุณครับ
ขอเสียงแม่ห้างกาฬสินธุ์หน่อยล่ะ ลืมใจจังมาเจอไม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้แล้วมันก็สะสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
อยากได้นะใจใจแล้วก็ดูว่ามัน ไฟคงหายแหลกลาหน้าไฟหน้าพัดโพทันไหล ไม่ห่างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าจังกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้น้องไอ้คือต่อน้องจันสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมาธรรมดาเลยเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแป้วเคยป้อนก็พอว่าลงเป็นต่างหากหากอายห้ามใจไว้ก็ว่าฟังได้น้องเอ่ยอายวังเสยแม่ห่างคนไทย
สบายใจไม่ได้กี่ไก่ผู้ที่คุยว่าสุยสุยไม่ชอบมาชูเขาเลยน้องเธอยังเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกับพ่อสุขาที่ผมมาพอที่นี่น้องเลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วผู้สร้าง ห้างสาวตะคงหนึ่งในล้านสลับแก้วตาที่รักที่ผ่านมาผมเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย ชอบเอ้ยบ่ว่าสาวแม่ฮักนางมีดาวอีดีอีลีคือสมประการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะ จอหัวจอเฮ้จอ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 
สาวเสื้อแดงไหม
สร้างกับมันบ่ฮักและพี่กับเธอได้ที่ อยากร่วมชีวิตกับแม่ฮัก
แสดงว่าผมมีผัว
แม่
นั่น
สองคน
เอาสองเลยนะ จากเจ้าเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างสาวตะคงหนึ่งในล้านสลับแก้วตามีรักที่ผ่านมาผมเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
สู้เขาเบาเอง
ที่ดำที่ที่คือสุภการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการ
ที่มาจอหัวจอจอจอเฮ้จอหัวจอเฮ้จอจอจอ
มาไล่คนละก็ตามสร้างมันบ่หักจังสร้างกับมันบ่หักแต่จึงเกี่ยวทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างแท้แล้ว
สรุปแล้วสาวแสดงกระเป๋าเองเขาก็ไปจอง
รถเมล์รถเมล์มาแล้ว
ชีนางฟ้าที่โลก ลอยมาจากถิ่นที่เอเชีย วุ่นวายกับท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
เวียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากเด้ แต่ปากก็เป็นดังเป็นเพราะว่าเสียวทะเลที่ปิงปังอยู่กับปี
อันถือว่าเอาบุญสลาช่วยบอกพี่มาละถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักลงด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้โมสิงกินไป
มีโมก็กดตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถิไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
เอาขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า ฉันมีนามว่านีโน ลอยมาจากถิ่นที่เอเชีย วุ่นวายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
เวียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากเด้ เต็มปากกับเบดังเบพวกกระเซียวทะเลตีปีปังปีกับปี
อันถือว่าเอาวงสละช่วยบอกพี่มาละถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต
นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพัดบอกไป แปดมีพญานาคสันที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
ขอบคุณร้องใจหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บัดนี้เดินนิท่านในมันหย่อนอพญายให้ฟังชัดตัดเอาตอนมันจังหูฟังอย่างดูเรื่อง บัดนี้กล่าวมาถึงแคว้นสามนนคร องค์สามนเป็นคนสร้างให้ขุนต่างสำลันเรื่องเช่ากระชาจงรักเยินย่อป่อปั่น ข้อสำคัญเจ็ดธิดาไทยเกิดมาได้ตระกูลราชสมความมาดไข่แม่สังเป็นหนาหักหอม ทุกวันเลยเวลาราชการพระองค์เคยออกมาราชการหนาทองพระโรคพอพระมเหสี หากนี้นักภาพพี่น้องมาพบกับพอพญาสามนสมมติบาทการแสดงโดยคุณอาทิตย์ศรีอุทัยพร้อมกับ พระมเหสีสุมนทาคุณติ๋มกุสุมาสมมติบาทการแสดงในคืนนี้บทม้วนจากนิทานเรื่องสังท่องเงาะป่า